ตำรวจสภ.ลานสักได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนไปพบศพ อยู่ริมป่ามันข้างทางในพื้นที่หมู่ที่ 5 ตำบลลานสัก โดยศพที่พบนะครับเป็นหญิงไทยอายุประมาณ 30 ปี ผมสีแดง สภาพที่ถูกฆ่าก็คือใช้เสื้อสีดำคลุมหัว แล้วก็ใช้เชือกนะครับเชือกแดงเนี่ยรัดคอแล้วก็ขาทั้งสองข้าง ใกล้ๆศพครับไปเจอรอยลากจากริมถนนเข้าไปในที่เกิดเหตุประมาณ 20 เมตร สอบถามชาวบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวานนี้ประมาณ 10 โมงเช้ามีเจ้าของไร่เข้ามาดูไร่ จังหวะนั้นก็เข้าไปจอดรถใกล้ๆกับจุดที่พบศพ และก็ไปเห็นว่ามีของวางอยู่
อีกทีว่าไม่ใช่ตุ๊กตายาง
ตอนแรกนึกว่าเป็นตุ๊กตายาง
ศพ
ก็เลยไม่ได้สนใจอะไรครับ แต่พอกำลังจะกลับบ้านเอ้าได้กลิ่นเหม็นเน่าก็เลยเข้าไปดูถึงเห็นเป็นศพเนี่ยแหละครับ
ไอ้คนทำไร่มันเนี่ยเขามาเห็นตอนเช้าเขานึกว่าคนเอาศพมาทิ้งนะนึกว่าเป็นตุ๊กตายาง
ครับพี่ อ่า
แต่เนี้ยเขาเลยลงไปดูอีกทีว่าไม่ใช่ตุ๊กตายางเห็นเป็นคนศพจริงๆใช่ครับ
เป็นศพแท้เลยใช่ไหม
ทีนี้ครับคุณผู้ชมครับไปถามชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าวันนั้นเขาเห็นรถอยู่คันหนึ่งเข้ามาในพื้นที่ไม่ค่อยคุ้นตามาเท่าไหร่ครับเนี่ยฮะชาวบ้านคนนี้ให้เบาะแสบอกว่าช่วงประมาณ 5 โมงเย็นของวันเสาร์ที่ผ่านมาก็มาตกเบ็ดอยู่ใกล้ๆจุดเกิดเหตุแล้วก็เห็นรถตู้สีขาวสภาพใหม่ครับ
เส้นทางนี้เป็นทะลุไหน
ขับผ่านไปคือไม่ใช่รถของคนในพื้นที่แน่นอนนะครับ และจังหวะที่จะขี่มอเตอร์ไซค์ไปตลาดก็ไปเห็นรถตู้สีขาวอีกครั้งหนึ่งในซอยริมถนนลูกลังช้างป่ามัน
นั่นนะศพอยู่งั้นใช่ไหมฮะ
ตอนนั้นนะครับเห็นว่ามีผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคนเดินลงจากรถเข้าไปในไร่ตอนแรกก็คิดว่าคนก็มาดูไร่อะไรอย่างเงี้ยมาดูที่คล้ายๆแบบเนี้ย
เส้นทางนี้
ก่อนจะรู้ว่าเอ้า มีคนถูกฆ่าตายตรงนั้น พนักงานสอบสวนสภ.ลานสักนะครับแล้วก็ชุดสืบสวนตอนนี้กำลังเร่งหากล้องวงจรปิดเพื่อตามหารถตู้คันสีขาวที่ว่านี้นะครับเพื่อตรวจสอบให้แน่ชัดว่าเป็นรถของผู้ก่อเหตุใช่ไหมนะครับ แต่อุปสรรคที่เจอตอนนี้ก็คือตำรวจยังไม่รู้ว่าตัวผู้ตายเป็นใครมาจากไหน ก็เลยอยากประชาสัมพันธ์ว่าในพื้นที่ไหนก็ตามญาติพี่น้องตัวเองหายไปนะครับแล้วเป็นผู้หญิงเนี่ยนะฮะผมสีแดงแบบนี้ ให้รีบติดต่อตำรวจด่วนเลยนะ